ท้องเลยได้ประกันนะ
เอาเหรอ
เฮ้ยโฟกดผิดว่ะโฟ
เป็นไรเป็นไร
ตัวที่อ่อนสุดเลยเนี่ย
อะไร พร้อมเลยพร้อม
เดี๋ยวโฟเริ่มเกมใหม่ได้ไหม เพราะว่าฮีโร่มานาน
ฮีโร่ไปเลย
ๆเอาแบบนี้ก็ได้
เออไปเลยไปเลย
Let's get it on.
ตอนนี้ฮีโร่เรามีจำกัด
ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าใครแพ้ เบส
มึงแพ้กูกากมาก
เบส เบส
ไป
ถ้าใครแพ้พรุ่งนี้ตบหัว3 ครั้ง
เรียกเขามา หมดเล่นกับคนที่กากโคตรเลยแหละ
เบส
อะไร
ถ้าใครแพ้พรุ่งนี้ตบหัว3ครั้ง รู้สึกว่าถ้าเรากด F6 แม่งจะไปตรงกับอะไรของมันอีกแล้ว โอ้ช่างแม่งครับ ยาแดงนี่เยอะ
จัดให้
อะไอ้เหี้ยออกรองเท้า4อัน My God
หรือว่าจะออกเกาะก่อนนะ
เบสกูออกรองเท้า4อันว่ะ
แล้วแต่มึงจะออก แล้วแต่คุณเธอจะออก
skill มันคืออะไรครับแพนด้าไม่เคยเล่นมาก่อน
อยากจุงเบย
ไม่เข้าใจเว้ย
มันยังไม่ออกมาจากป้อมเหรอ
ออกมาแล้ว
Big guy coming through. Bamboozle for their homeland.
ยิงแรงนะครับรถเกาะ แม่งเติมจะแดงแหละ
Breach and clear.
มึงจะได้อับอายวันนี้เหรอโฟ
ดูไว้นะครับ ถ้าใครแพ้เจอตบหัวพรุ่งนี้3
รู้ผล
ครั้งนะเบส ท่านผู้ชมในที่นี้เป็นพยานนะครับ
ผู้ชมเป็นดูเป็นคนเป็นพยาน นี่มึงลนทุง นี่มึงลนทุง ดุนตัวเรื่องเลย เอาตายมึงตายเข้าไปในป้อมอีก Shut up motherfucker ไม่ได้เรื่อง ที่มือกระจอก กระจอกไปน้อง จอก กระจอกว่ะโฟกระจอก รู้ไหมคำว่ากระจอก กระจอก กระจอก ดึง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 ดูดูเฮ้ยโฟดูวิญญาณวิญญาณ โฟเห็นวิญญาณเมื่อกี้น่ะ เฮ้ยโฟเห็นวิญญาณไหมโฟเอ้ยได้ไงโฟ
ไม่เห็นเว้ยไม่เห็น
วิญญาณ
ไอ้เหี้ยค้างเย็ดโด
Pretty come nearer motherfucker
โอเค มามึงมา โอ้โอ้โอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็น
ให้หนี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 
มามึงมาเลย
ลาลา ไปไหนแล้ว โอ้ เนียน เหรอเนียนเหรอเนียนเหรอเนียนเหรอ
ไอ้เหี้ยบ้าย ไอ้ 7K เอ้ย
โอ้จะตายแล้วไม่
Set 'em up and knock 'em down.
อีกนบเป็นลับเป็นเปล่า อันลับปั๊มปั๊บปั๊มเปล่า ปิดปุยปุย
One of your structures is under attack.
ยาแดงเป็นของคู่กาย
ยาแดงไม่กากหรอกคนเล่นนะกาก
Panda on the move. I am indeed a talking panda. <laughs> How are you? For great justice. I earn my place.
หาสิเว้ยหาเลยหาเลย
<laughs> ไม่ต้องหลบเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอยู่นะโว้ย จะฟาดใครน้องจะฟาดใคร
Panda on the move. For their homeland.
เอาตายตายตาย
A true Ursa warrior.
Let's put this around.
แกล้งเด็กอีช่างสนุกจริงๆ
I am indeed a talking
แกล้งเด็กมันช่างสนุกจริงๆ
How are you?
แกล้งเด็กมันช่างสนุก มันอยู่ไหนวะ
เอาเป็น ยาแดง
One of your structures is under attack.
ไปไหนไอ้หมีอ้วน ไอ้หมี อ้วน มึงไป ไหน พอเห็นออร่าเลยเมื่อกี้ไหม โจมตีนกมัน ฉันเห็นไอ้อ้วนนั่นแล้วไอ้แล้ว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  There's no die of beating no vision อ่ะช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้อ้วนมันตี เฮ้ยเฮ้ยฟอช่วยแล้วช่วยด้วย เอาฟอช่วย ปล่อยให้หนีไม่หนีครับจังหวะนี้
เสร็จกูมึง
รอ รอ เฮ้ยมึงมากด มึง
The legend continues.
ตายนะ ต้องฟื้นกลับมา เมื่อก่อนกันนะแบบ
I earn my place.
Panda on the move.
เยาไงวะ
50แล้วยังไม่ยอม
เอางี้ 70 กูถึงจะยอม
70-0 เอา 70-0 เลยใช่ไหม
70 70 70 70
70-0
70
โอ้โหแม่งใจว่ะ 70-0 ถ้ายืนในค่าตีนะป้อมถึงจะได้70
Where to, master? Watch how our master moves.
กูบอกว่า 70 70
70-0
70 อะไรวะแหลก โอ้
No layer,
ทำไมเวลาคุยทอล์กมันแหลกจังวะ
no,
เป็นไรหรือเปล่า โอเคเลิกแหลกแล้วมา ไอ้เหี้ยเบ
ไอ้โฟมีคนมีวิญญาณหลงเข้ามา
วิญญาณฟอร์มครับ
บ้านของเจ้าเอง โฟอยู่ไหนโฟ
ไม่บอกเว้ย นี่ผมยังไม่ได้คุยทอล์กกับมันนะฮะเว้ย มันอยู่ไหน ผมหามันไม่เจอ โอเคออกไปตันหน้าแม่งเลยยังไงก็แพ้ละ ขอคิวสักหนึ่งวะ
โย
เฮ้ยเลือดแม่งเหลือน้อยเจ็ดเค ฆ่าได้หนึ่งช่วยฐานฆ่าโอเคครับตายตาหลับแล้ว
ต้องเป็น8แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เป็น1ละ โอ้เมื่อกี้แม่งหลุก
ตายอีกรอบนี่จบคลิปแล้ว โอเคว่าตายตาหลับแล้วอะ
ทำอะไร
โอเคบ๊ายบาย